สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกท่าน ครับวันนี้เรามาดูนะครับสูตรการคำนวณนะครับ หวย 2 ตัวล่างนะครับ 2 ชุดตรงๆนะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ สถิติอยู่ที่ 5 งวด นะครับเป็นสูตรที่เดิน 3 งวดนะครับเป็นสูตรที่เดิน 3 งวดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ส่วนในงวดนี้สูตรจะเดินต่อหรือไม่นะครับไม่มีใครทราบได้นะครับ ผลการคำนวณนั้นเป็นเพียงแค่นะครับการคาดคะเนนะหรือว่าคาดเดาเท่านั้นนะครับดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับควรที่จะใช้ วิจารณญาณนะครับของท่าน ในการรับชมและก็เลือกตัดสินใจนะครับในการเลือกใช้ข้อมูลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับทุกๆสูตรแล้วก็ทุกๆข้อมูลนั้นจัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ มาดูสูตรแรกเป็นสูตรหลัก10นะครับสูตรหลัก10นั้นนะครับจะเป็นสูตรเลขวิ่ง2ตัวนะครับระยะสั้นปักหลัก10เนาะตำแหน่งที่บวกนะครับจะใช้หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้งร้อยบน1ครั้ง10บน1ครั้ง หน่วยล่าง1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งจากนั้นบวกด้วย6คงที่นะครับ ผลบวกของหลัก10ก็จะได้เท่ากับ9บวก2ได้11 11บวก6ได้17 17บวก0ได้17 17บวก6ได้23นะครับ23บวก8ได้31 31บวก9ได้40 40บวก6ได้เท่ากับ46นะครับเอาผลเฉพาะหลักหน่วยเลข6ได้6ตึงตัวนะครับจากนั้นนำไปบวกด้วย2คงที่นะครับก็จะได้เท่ากับ6บวก2ได้เท่ากับ8นะครับก็จะได้เด่นหลัก10นะครับ6 8ตำแหน่งสูตรของหลักหน่วยนะครับจะเป็นสูตรเลขวิ่งล่างปักหลักหน่วยตัวเดียวนะครับใช้ตำแหน่งหลักร้อยบน1ครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้ง จากนั้นบวกด้วยเลข3คงที่นะครับก็จะได้ตำแหน่งบวกตามนี้นะครับผลบวก6บวก2ได้8 8บวก7ได้15 15บวก4ได้19 19บวก3ได้เท่ากับ22นะครับก็จะจับได้2ชุดตรงๆดังนี้นะครับ6 2นะครับ6 2 8 2นะครับโทษทีนะ6 2 8 2นะครับ ขออภัย6 2 8 2นะครับ6 2กับ8 2นะครับ ก็จะได้2ชุด2ตัวล่างนะครับตรงๆนะตามสูตรนะครับออกมา งวดแรกนะครับผลรางวัลเลขท้าย2ตัวล่างออก62นะครับเข้าตรงๆนะครับเป็นงวดแรกงวดที่1นะครับหลัก10เข้า6หลักหน่วยเข้า2นะ มาดูงวดที่2ต่อกันเลยครับหลัก10นะ หลักแสน1ครั้งหลักหมื่น1ครั้งร้อยบน1ครั้ง10บน1ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับแล้วก็10ท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย6คงที่นะครับ สูตรแรกหลัก10นะครับ1บวก6ได้7 7บวก5ได้12 12บวก3ได้15 15บวก2ได้17 17บวก2ได้19 19บวก6ได้25 25บวก6ได้เท่ากับ31ได้1นะครับ1บวก2คงที่ได้3นะครับก็จะได้หลัก10 1กับ3นะครับ ตำแหน่งของหลักหน่วยหลักร้อยบน1ครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลักร้อย เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย3คงที่นะครับ หลักหน่วยผลบวก5บวก3ได้8 8บวก0ได้8 8บวก0ได้8 8บวก3ได้เท่ากับ11จับ2ตัวล่างนะครับ2ชุด ตรงๆก็จะได้1 1นะครับและก็3 1วันนี้รางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง1 1นะครับเข้าตรงๆนะครับถูกเป็นงวด ที่2นะครับ ต่อมางวดที่3นะครับ หลัก10แสน1ครั้งหมื่น1ครั้งนะครับร้อยบน1ครั้ง10บน1ครั้ง หน่วยล่าง1ครั้งร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้ง10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วยเลข6คงที่2บวก6ได้8 8บวก4ได้12 12บวก5ได้17 17บวก1ได้18 18บวก2ได้20 20บวก0ได้20 20บวก6ได้เท่ากับ26 6บวก2คงที่ได้เท่ากับ8นะครับก็จะได้หลัก10 6 8หลักหน่วยใช้หลักร้อยบนนะครับ1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย3คงที่ ผลบวกของหลักหน่วยนะครับ4บวก7ได้11 11บวก7ได้18 18บวก6ได้24 24บวก3ได้เท่ากับ27ได้หลักหน่วยตัวเดียวเป็นเลข7นะครับ จับ2ตัวล่าง2ชุดตรงๆนะครับก็จะได้ชุดแรกนะครับ6 7ชุดที่2นะครับ8 7งวดนี้รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับงวดต่อมาก็คือ6 7นะครับ2ตัวล่าง6 7เข้าตรงๆเป็นงวดที่3นะครับ ต่อมางวดที่4นะครับหลัก10แสน1ครั้งหมื่น1ครั้ง ร้อยบน1ครั้ง10บน1ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้ง หลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวก6คงที่นะครับ หลัก10 4บวก7ได้11 11บวก7ได้18 18บวก8ได้26 26บวก7ได้33 33บวก4ได้37 37บวก4ได้41 41บวก6ได้เท่ากับ47นะครับ7บวก2คงที่ได้เท่ากับ9หลัก10ได้79นะครับ หลักหน่วยใช้ร้อยบน1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย3คงที่7บวก7ได้14 14บวก7ได้21 21บวก7ได้28 28บวก3ได้เท่ากับ31 1ตัวเดียวนะครับ จับ2ชุด2ตัวล่างตรงๆนะครับชุดแรก71นะครับชุดที่2 9 1วันนี้รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ91เข้าตรงๆนะครับเป็นงวดที่4หลัก19หลักหน่วย1นะครับ <coughs> งวดที่ผ่านมานะครับมาดูกันนะหลักแสน1ครั้งหมื่น1ครั้ง ร้อยบน1ครั้ง10บน1ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย6คงที่9บวก1ได้10 10บวก4ได้14 14บวก7ได้21 21บวก1ได้22 22บวก5ได้27 27บวก9ได้36 36บวก6ได้เท่ากับ42ได้2จากนั้นบวก2คงที่ได้4นะครับ หลัก10ได้2 4หลักหน่วยใช้ร้อยบน1ครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย3คงที่4บวก5ได้9 9บวก2ได้11 11บวก2ได้13 13บวก3ได้เท่ากับ16จับ2ตัวล่างตรงๆนะครับชุดแรกก็จะเป็นนะครับ26ชุดที่2ก็เป็น4 6นะครับ รางวัลเลขท้าย2ตัวล่างงวดที่ผ่านมานะครับ4 6เข้าตรงๆนะครับเป็นงวดที่5หลัก10เข้า4หลักหน่วยเข้า6นะครับ ก็เป็นสูตรระยะสั้นนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ5งวดรวดนะครับ5งวดรวด แล้วมาดูนะครับมาดูงวดนี้กันนะครับวันที่1ตุลาคมนะครับ2565นะครับก็จัดเป็นชุดวัดดวงไปเลยนะครับนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตำแหน่งหลัก10ล่างใช้หลักแสน1ครั้งนะครับหลักหมื่น1ครั้งร้อยบน1ครั้ง10บน1ครั้งหน่วยล่าง1ครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย6คงที่นะครับ เรามาดูตำแหน่งหลัก10กันก่อนนะครับงวดนี้3บวก2ได้5นะครับ5บวก8ได้13 13บวก1ได้14 14บวก6ได้20 20บวก6ได้26 26บวก5ได้31 31บวก6ได้เท่ากับ37ได้ตัวแรกเป็นเลข7นะครับจากนั้นบวกด้วย2คงที่ได้9นะครับก็จะได้หลัก10ล่าง7 9ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับใช้ร้อยบน1ครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วยเลข3คงที่ ผลบวกก็จะได้ดังนี้นะครับ8บวก0ได้8 8บวก4ได้12นะครับ12บวก0ได้12 12บวก3ได้เท่ากับ15นะครับก็จะได้ชุดแรกนะครับ2ตัวล่างตรงนะครับ7 5ชุดที่2นะครับ9 5ก็เป็นข้อมูลชุดวัดดวงนะครับ2ตัวล่างตรงนะครับสูตรระยะสั้นสถิติ5งวดนะครับ เป็นสูตรที่เดินเอง3งวดนะครับผมก็นำมาประกบนะครับชนให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับได้ไป วิเคราะห์และก็พิจารณากันดูนะครับเป็นสูตรนะ หลัก10ล่างนะครับเดิน3งวดนะครับเดิน3งวดนะครับงวดนี้7 9นะ และก็นะครับสูตรหลักหน่วยนะครับ เป็นสูตร3ตัวนะครับแต่สูตรนั้นผมเอามาระยะสั้นนะครับ5งวดนะครับที่สูตรเดินดีตัวกลางนะครับก็คือ จะได้เลขวิ่งตัวเดียวคือเลข5นั่นเองนะครับ ก็นะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็นำข้อมูลไปวิเคราะห์และก็พิจารณานะครับตัดสินใจดูด้วยตัวของเพื่อนๆเองอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ